สวัสดีครับทุกคนวันนี้ในช่องกิตงาย Channel นะครับแล้ววันนี้เราจะมา หนึ่งหนึ่ง กับผู้เล่นที่มีความชำนาญฮีโร่เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมซึ่งฮีโร่ที่ผมจะมา หนึ่งหนึ่ง กับเขาในวันนี้นั่นก็คือ veres นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ หนึ่งหนึ่ง กับเพนอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับผมที่ผมได้ถามทุกคนว่าเราจะเอาชื่อรายการอะไรดีนะครับสำหรับการ หนึ่งหนึ่ง กับเหล่าสาวกเม็ดส้มนะครับผมตอนนี้ก็มีอยู่สองชื่อที่มียอดกดไลค์สูงสุดนะครับว่าอันแรกจะเป็นเม็ดส้มก็ล้มพี่ไม่ได้กับอีกอันหนึ่งก็คือกิตงายนักตบเม็ดส้มคือชื่อแรกเนี่ยเม็ดส้มก็ล้มพี่ไม่ได้เนี่ยข้อกดไลค์ค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นชื่อที่ค่อนข้างขิงตัวเองไปค่อนข้างเยอะเลยครับอารมณ์แบบว่าห้ามแพ้นะผมเพราะฉะนั้นชื่อนี้เราจะมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับชื่อที่สองจะเป็นกิตงายนักตบเม็ดส้มอันนี้ก็น่าสนใจนะแต่ผมอยากให้สองอันมันมาอยู่ในอันเดียวกันนะครับก็จะเอาสองชื่อนี้ผสมผสานกันก็จะเป็น ตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหมเออผมว่ารายการชื่อแบบนี้ก็ กำลังดีนะตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหมมันแบบอารมณ์แบบว่าแบบไม่ขิงเกินไปมีโอกาสที่แบบไม่ spoil ผลแพ้ชนะเกินไปผมว่าชื่อรายการนี้แหละครับทุกคนตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหม อี พี หนึ่งนะครับผมซึ่งโทรศัพท์ที่ผมจะมาใช้ในการหนึ่งหนึ่งกับเขาในวันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์เครื่องนี้เลยครับผม OPPO เอ เก้าสี่ นะครับเขาบอกว่าใช้ชีวิตให้เต็ม speed เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้แถมที่สำคัญเลยนะครับ OPPO เอ เก้าสี่ เครื่องนี้เป็นเครื่องสีใหม่เลยนะครับผมสีเงิน Crystal Silver นะครับบอกเลยนะครับว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยบางเบาเหมาะสำหรับในการเล่นเกมสุดๆเลยนะครับผมแถมจอภาพของเขาเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าสวยและคมชัดมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวสำหรับการ หนึ่งหนึ่ง กับ veres อันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวสักพักเขาก็น่าจะมาแล้วครับผมรอสักครู่นะครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับ veres อันดับหนึ่งในห้องสร้าง หนึ่งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอเสียงหน่อยได้ไหมครับน้องนนท์
ครับก็สวัสดีด้วยนะครับก็ผมอาพีนนท์ชื่อก็ชื่อนนท์เลยนะครับ
เอาวันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุก็สิบเจ็ดปีครับ
โอ้ยอายุนี่ใกล้ๆกับคนที่เล่นเพนคลิปที่แล้วเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ถามเลยดิทำไมถึงชอบเล่นนะ veres อะคือส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นนะแต่อยากรู้แบบความคิดเห็นของคนที่เล่นเยอะๆครับว่าทำไมถึงชอบตัวนี้
ก็ veres มันเป็นตัวที่แบบว่ามันเปิด fight ได้ดีเลยเวลาไปยืนค้ำพวก carry หรือ mage ฝั่งเราได้เอาไปเล่นได้หลายตำแหน่งด้วย
อืมครับผมอันนี้ส่วนใหญ่จะเอาไปเล่นตำแหน่งอะไรครับถ้าสมมติว่าแบบเก็บเม็ดส้มอ่ะที่ถามนี้ดีกว่าเวลาแบบเก็บเม็ดส้มเก็บคนเดียวหรือว่าเก็บเป็นทีมด้วย
ก็ตอนนี้ก็เก็บเดี่ยวครับกดโซโล่ในใน rank คนเดียวเลย
โอ้คือเก็บโซโล่ใน rank คนเดียวนี่บอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่ยากมากนะผมตอนสมัยผมเก็บอะไรเม็ดส้มนี่ผมกดกับเพื่อนสองคนนี่ยังว่ายากนี่น้องนนท์เขากดคนเดียวเลยครับบอกเลยว่าโคตรแข็งแกร่งนะครับอันนี้แล้วส่วนใหญ่เอาไปเล่นในตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ส่วนมากก็จะเล่นในตำแหน่งของ jungle นะครับ
อืมเป็น veres ป่าเลยนะครับผมอืมไม่มี
ใช่ครับ
ไอดอลเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผมก็ชอบเล่น veres ป่าเหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วขอแนะนำ rune พลังแฝงกับ item ของ veres หนะครับมีอะไรอยากจะบอกผู้ชมทางบ้านไหมฮะเอาเริ่มจาก rune ก่อนก็ได้ครับ
rune ก็จะเป็น rune ก็จะเป็นส่วนของ Awake สิบเม็ดแล้วก็ Spirit สิบเม็ดแล้วก็ Dragon Claw อีกสิบเม็ด
ยี่สิบหกนะครับผมส่วนพลังแฝงล่ะครับ
พลังแฝงก็จะเป็นไอ้ที่เป็น
ดับ
ลูกดาบอะเวลาตีครบสิบ
อ่าดาบปัก Desperate Duel
stack แล้วมันจะเพิ่มเลือด
ครับผม มี set item อะไรที่แบบอยากจะบอกผู้ชมทางบ้านไหมครับสำหรับ veres ป่า
ได้ป่าก็จะเป็นตัวของดาบฟาร์มแล้วก็มาเป็นตัวของมูรามุสามันจะดีกว่าโบเคนเยอะเลยเพราะว่ามันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์ไง
trick นะครับทุกคนมูรามาสะดีกว่าโบเคนนะครับ อันนี้การันตีโดย veres อันดับหนึ่งนะครับ และส่วนใหญ่จะเล่นเป็น Frost Cape หรือว่า Omni Arm เนี่ยครับ
จะเป็นตัวของมิอาครับมันรีด damage ได้สับเอาแบบให้สุดไปเลยครับ
ถือว่าน่าสนใจ เพราะปกติผมจะเป็นคนที่เล่นแบบ Frost Cape เสร็จปุ๊บเล่นเฮียวงะ เรียกว่าเป็น veres สายแท้งนะครับ แต่ว่าก็เล่นเป็นสาย Soul Reaver เหมือนกัน แล้วสอง item ที่สุดท้ายนี่ยัง build เป็น damage อยู่ไหมครับเนี่ย
สอง item ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวของดาบแดงแล้วก็ก่อเกิดครับ
โอ้โห เรียกว่าแบบ veres ป่า full damage นะครับ น่าสนใจครับผมไว้ผมจะเอาไปทำคลิปบ้างนะฮะ <laughs> โอเคครับ อันนี้พร้อมสำหรับการหนึ่งหนึ่งหรือยังครับผม
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับ กดเลยแล้วกันนะครับ อ่า veres ครับผม อันนี้ปกติแบบ เล่น skin อะไรอะครับ veres ส่วนตัวชอบเล่น skin อะไร
ก็ ส่วนตัวชอบเล่นเป็นตัวของ skin สภาจักรวาลครับหรือ skin สีม่วงๆครับ
งั้นเกมนี้เรามาท้าทายกันดีกว่าครับ เรามาเล่น skin veres สยามนาคากันดีไหมครับน้องนนท์
ได้ครับ
เอ้จัดมาได้ข่าวว่า skin นี้เอฟเฟกต์มันจะแบบจางๆ ไม่ค่อยเห็นชัดนะ บอกเลยนะครับว่าถ้าไม่เล่นบ่อยนี่จะไม่ถนัดจริงๆนะครับ อันนี้แบบบอกไว้ก่อนเลย แต่ว่าถือว่าน้องนนท์ต่อให้พี่หน่อยละกันนะพอดีพี่ไม่ค่อยเล่น veres หนึ่งหนึ่งไง
ได้ครับ
โอเคครับผม ก็โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับทุกคนสามารถเล่น rov ได้ด้วยการเปิดโหมด frame rate สูงนะครับ เพราะว่า OPPO เอ เก้าสี่ ตัวนี้เข้ามากับหน่วยประมวลผลแล้วก็ความจุ แรม แปด จิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผมจะลื่นแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ นะครับ อันนี้เราจะแบบเล่นกันไปแบบว่าไม่ต้องปิดไมค์ใช่ไหมครับ แบบว่าเล่นแบบชิลๆอะไรอย่างนี้นะฮะ
ดูแล้วครับพูดได้ครับ
จัดไปครับผม อันนี้แบบก่อนจะมาหนึ่งหนึ่งกับผมนี่ได้ซ้อมมาบ้างไหมฮะ แบบว่าซ้อมกับ veres เก่งๆคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมาเลย
ก็ ไปซ้อมมาหนึ่งเกมสองเกมมาแล้วครับ
อ่าผลเป็นไงครับ
ก็แพ้สองเกมแล้วครับ
เฮ้ย ใช่เหรอ ไปสู้ดวลกับใครมาครับเนี่ย
ก็ไปดวลกับ veres อันดับสามสิบสามของประเทศครับ
อืมเล็กจริงๆไม่ไม่ค่อยสำคัญนะผมว่าแบบเพราะว่าหนึ่งหนึ่งกับสามทางมันสไตล์การเล่นมันไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้วนะอันนี้เอายาไหมครับ
แล้วก็ได้เล่นหนึ่งหนึ่งด้วย
อ่า นี่ผมใจดีนะ
อืม
เชื่อหรือเปล่า
เข้าไปไม่ได้ครับ
<laughs> เฮ้ยไม่ไม่ได้ขู่นะครับเนี่ยแบบยามันเลือดเหลือครึ่งหลอดต้องเก็บยานะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยเออ
โอ้เร็วเร็วเร็วเอ้ยนี่คือน่าจะต่อให้ใช่ไหมน้องนนท์เอาจริงได้แล้วนะนี่แบบพี่รู้นะพี่รู้สึกแบบตื่นเต้นแบบผิดปกติอะปกติพี่เป็นคนที่เล่น
ต่อให้ผมครับ
veres บ่อยนะแต่ไม่แบบสามทางแต่พอมาหนึ่งหนึ่งกับน้องที่แบบมีเม็ดส้มนะพี่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะ <laughs> ไม่รู้มันอะไรมันรู้สึกเหมือนมีฮาคิตัวเองโดนฮาคิอยู่อะ
ตอนนี้ครับเลือดป้อมหายไปครึ่งหลอดแล้วครับ
<laughs> แล้วพี่ว่าพี่ต้องเรียกว่าได้เปรียบแล้วต้องเอาจริง เดี๋ยวไม่ได้เล่นไงเออเดี๋ยวโดนกดปุ๊บแล้วไม่ได้เล่น เดี๋ยวร้องไห้หนักมาก
อืม
ครับ เฮ้ย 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 ยา
จะไม่โดน
เอ้ย นี่
พี่บอกแล้วมันอยู่แล้ว
ตื่นเต้นจริงๆเลยขอป้อมก่อนเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยวิ่งอย่างแม่นโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโดดมาหนึ่งสองมีเซต item อะไรมาปราบผมหรือเปล่าเนี่ย บอกกันหน่อยก็ได้นะครับ
นี่
ขอก๊อปของหน่อย
รู้ตีเร็วอย่างเดียวเลยครับ
เฮ้ยไอหมายถึง item สิครับแบบ แบ่งปันความรู้ไงอ่า
อืมไอเทมก็จะเน้นยืนเลย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งก็เน้นยืนเหรอครับเซต item ที่คุณนนท์บอกตอนต้นคลิปมานี่ build damage หมดเลยนะครับ โอ้ย
อันนั้นก็เป็นตำแหน่งของป่าอันนี้ส่วนของเลน
อืมจัดไปครับผม แม่นเกิน แค่ของผมก็นำนะแต่ผมกลัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เชิงเชิงเชิงได้ดีเอ้ยอันนะ
อ้ายไม่โดน
เอายังไงครับมายังไงดีครับอ่ายังไงดีครับอืมตื่นเต้นครับผม เอาเป็นว่าค่อยๆเล่นแบบใจเย็นๆดีกว่าครับ
อืม
เดี๋ยวจะปินไปแล้วนะฮะยังไงดีครับตัดเลือดยังครับยังนี่ครับอืม ช็อตนี้ผมน่าจะได้เปรียบนะครับช็อตนี้ผมน่าจะได้เปรียบนะครับผมต้องรีบเล่นครับผม
ไปครับเงินห่าง
เขาเรียกว่าฉวยโอกาสที่ดี ฮึบ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมีเกาะด้วยเหรอ เอ้ย
โอ้โห แรงเกิน
เอาเลยเขาเรียกว่าของนำครับเกมนำต้องเอาเอาให้ได้เปรียบ
แต่ของของเต็มก็เจอกันครับ
ได้ครับผม สองชิ้นนะฮะ ไม่ให้ครับผมต้องเล่นก่อนต้องรีบเล่นก่อนครบสองชิ้นไม่ให้โอกาส อ่ายังครับตัดเลือดโอเคตัดเลือดแล้ว
แจกคีก่อน
เอ้ย ต้องต้องรีบเล่นผมต้องรีบเล่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจับไม่โหด
เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้สองชิ้นก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาวัดกันผมก็จะสองชิ้นเหมือนกันนะวัดเชิงกันไปเลยดีกว่านะฮะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยสองชิ้นนี่แบบมีของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยนี่แบบเขาเรียกว่าเล่นเล่นเหลี่ยมนะครับ <laughs> เอาเอางี้ดีกว่า item ชิ้นใหญ่ชิ้นไหนครับที่แบบได้เสร็จปุ๊บจะพร้อมสู้กับผมเลยให้เลือกชิลหรือว่ามูลาหรือว่ามีไม่ออกชิล
เน้นเน้นเลย ก็ เอาเป็นของมงกุฎอีกชิ้นดีกว่า
อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวรอได้จิตเดี๋ยวลุยครับผมนี่เจาะเกาะเล็กเดี๋ยวผมก็ออกเจาะเกาะเล็กด้วยแล้วกันนะฮะ
Five minutes later.
ได้แล้วพี่
โอเคครับอย่างนี้ก็ ไฟได้เลยนะครับผมของเท่ากันแล้วจัดไป เฮ้ย พลาดก่อน
เฮ้ยคิมไม่โดน
พลาดก่อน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 ตีไม่แรงจำได้เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห เอางี้เลยเหรอ
ผมปั่นไม่โดน
ไงครับเหลี่ยมเหลี่ยมไหนดีครับเหลี่ยมนี้แล้วกันนะฮะ
นี่อาวิกฤตตะกิดยังไม่โดน
โอ้ไม่โดนเลยว่ะ อุ้ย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 มียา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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห อยู่แล้วอยู่แล้ว
มียาครับผมเอ้ยตื่นเต้นเลยจัดเมื่อกี้โอ้โหอย่างโลกอย่างโลกโลกจัดเลย
เป็นการที่ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
ไม่โดนอีกแล้ว
แย่แล้ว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 โดนรัวๆเลยครับแย่แล้วแย่แล้ว
เราต้องมาขยับแล้ว
แย่จริงๆเลย นะครับเหลี่ยมไหนดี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 ครับ เอาเลยแล้วกันนะครับ
ผ่านแล้ว
อุ้ยสู้ไม่ได้อุ้ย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 อย่านะโอ้ยโดนจนได้
โอ้
โอ้ อุ้ย อุ้ยโอ้โห
โอ้นิดเดียว
เกือบไปแล้ว สนุกมากครับคุณนนท์โอ้ตึงจัดเลยครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนอนุญาตจบเลยแล้วกันนะฮะ
ไปสี่ตัวเลยได้ค่าตัวเดียว
ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมถือว่าสนุกมากแล้วก็ยินดีมากเลยครับที่ได้มาเล่นกับคุณนนท์เม็ดส้มจริงๆเลยครับนี่ครับผม
ครับ
veres สีส้มโคตรเท่ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมตช์หนึ่งหนึ่งกับ veres อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับก็ขอบคุณคุณนนท์มากเลยนะครับที่มาร่วมเล่นกับผมนะครับผมอ่าคุณนนท์อยากจะฝากช่องทางการติดตามต่างๆในการเล่น veres หรือว่าใครที่แบบสนใจในการเล่น veres อะไรไหมครับผมฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ก็ช่องทางการติดตามก็คือ YouTube MyN Channel หรือ TikTok เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ MyN เหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีคำว่า Channel ติดข้างหลัง
ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมสองรูปตรงนี้นะครับปิ๊งไอ้ผมก็ใครที่สนใจอยากเล่น veres แบบเก่งๆเฟี้ยวๆหรือว่าใครอยากรู้ trick ต่างๆเกี่ยวกับ veres ก็สามารถไปติดตามคุณนนท์ได้ทางสองช่องทางนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนนท์มากนะครับที่มาเล่นกับผมนะครับรู้สึกสนุกมากเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ทุกคนดูสิครับหลังจากที่ผมเล่น rov จบไปหนึ่งแมตช์นะครับผมบอกเลยว่าโทรศัพท์ OPPO เอ เก้า สี่ ของผมเนี่ยแบตแทบไม่ลดเลยนะครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่า OPPO เอ เก้า สี่ เครื่องนี้นะครับผมมีความจุแบตอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าแบตถึกมากนะครับ แถมยังมี สามสิบ วัตต์ VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ สามารถชาร์จแบตให้เต็มได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้าสิบหก นาทีนะครับ บอกเลยนะครับว่าชาร์จแบตไวมากๆนะครับผมสำหรับ Oppo เอ เก้าสี่ เครื่องนี้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Oppo เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องว่าการถ่ายรูปสวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปด้วย Oppo เอ เก้าสี่ เครื่องนี้ให้ดูสักหนึ่งรูปนะครับ บอกเลยนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยภาพ Portrait เนี่ยสวยมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูสักรูปแล้วกันนะฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับคลิปนี้ แล้วก็ช่องนี้ด้วยครับผมสำหรับคลิป หนึ่งหนึ่ง veres อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ